เรื่องเด่นคดีปกครองกับทนายพฤกษ์คดีปกครอง สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับสิทธิ์ของเจ้าของที่ดิน เวลาที่มีแนวสายไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านที่ดินของเราเนี่ย เราสามารถจะขอให้การไฟฟ้าซื้อหรือว่าถึงขั้นเวนคืนที่ดินส่วนนั้น หรืออาจจะทั้งแปลงเลยได้หรือเปล่า แล้วก็หลักเกณฑ์การจ่ายค่าทดแทนที่เหมาะสมจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาดูแนวทางจากคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดกันครับ
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะคะ แล้วก็กระทบสิทธิ์ของประชาชนโดยตรงเลยเวลาที่มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานเนาะ ซึ่งศาลปกครองสูงสุดก็ได้วางแนวทางไว้ค่อนข้างชัดเจนในคดีตัวอย่างที่เราจะมาคุยกันวันนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ไล่เลียงข้อเท็จจริงกันไปนะคะ แล้วก็ดูว่าศาลท่านพิจารณาแต่ละประเด็นยังไง ข้อสรุปเป็นยังไง ให้เข้าใจง่ายที่สุดค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเราเริ่มกันที่ข้อเท็จจริงของคดีนี้กันก่อน ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาเป็นเจ้าของที่ดินโฉนดแปลงหนึ่งที่สระบุรี แล้วปรากฏว่ามีที่ดินส่วนหนึ่ง เนื้อที่ก็ประมาณ 3 ไร่กับอีก 23 ตารางวาหน่อยๆ
ค่ะ
อยู่ในเขตระบบโครงข่ายไฟฟ้า 230 kV ซึ่งอันเนี้ยเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผดูแลใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ ซึ่งในคดีนี้ท่านก็เป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1นะคะ ทีนี้กฟผก็ดำเนินการตามขั้นตอนค่ะ คือแจ้งจำนวนเงินค่าทดแทนการใช้ประโยชน์ในที่ดินส่วนที่อยู่ในเขตสายส่งไฟฟ้าเนี่ยให้ผู้ฟ้องคดีทราบ ก็เป็นเงิน400,000 กว่าบาทค่ะ 412,830 บาท
ครับ แล้วการคำนวณเงินจำนวนนี้เขามีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างครับ
คือทางกฟผนะคะเขาใช้ราคาประเมินที่ดินของช่วงปี 55ถึง58 ซึ่งตอนนั้นอยู่ที่ไร่ละ 150,000 บาท แล้วก็มีการบวกเพิ่มอีก 20%แล้วก็ปรับเพิ่มอีก 3 เท่าตามหลักเกณฑ์ภายในของเขาอะค่ะ แล้วถึงจะคำนวณจ่ายให้ 90%ของราคาสุดท้ายนั้นอีกทีหนึ่ง ซึ่งตอนแรกเลยเนี่ยกฟผประเมินว่าที่ดินส่วนนี้เป็นที่ดินแบบไม่ติดถนนนะคะ อยู่ในโซน 03 บล็อก A หน่วยที่ 8 ตามแผนที่ราคาประเมินเขา
อ๋อ ครับ แต่ว่าเจ้าของที่ดินเขาไม่พอใจกับเงินจำนวนนี้
ใช่ค่ะ ผู้ฟ้องคดีเขามองว่าค่าทดแทนมันน้อยไป ก็เลยยื่นอุทธรณ์ค่ะ ไปที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ในคดีนี้ แต่ว่าทางกกพก็พิจารณาแล้วก็มีมติยืนตามราคาเดิมที่กฟผกำหนด
ครับ
ผู้ฟ้องคดีก็เลยต้องใช้สิทธิ์ทางศาลแล้วค่ะ ก็ฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ขอให้กฟผจ่ายค่าทดแทนเพิ่มเป็นเงิน4 ล้านกว่าบาทเลยนะคะ4,321,000 1,170 บาท
โหขอเพิ่มเยอะเหมือนกันนะครับ ทีนี้พอเรื่องขึ้นไปสู่ศาลปกครองสูงสุด การพิจารณาเรื่องค่าทดแทนศาลท่านว่ายังไงบ้างครับ มีอะไรต่างไปจากที่กฟผกับกกพพิจารณาไหมครับ
มีจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะศาลปกครองสูงสุดท่านได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดเลยนะคะ แล้วก็พบว่าที่ดินของผู้ฟ้องคดีแปลงนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าส่วนที่ถูกแนวสายไฟฟ้าพาดผ่านมันจะอยู่ลึกเข้าไปหน่อย แต่ว่าตัวที่ดินจริง ๆ แล้วเนี่ยด้านทิศเหนือมันติดทางสาธารณประโยชน์ แล้วด้านทิศใต้ก็ติดเหมืองสาธารณประโยชน์ ซึ่งตามกฎหมายแล้วเนี่ยถือว่าเป็นที่ดินที่มีทางเข้าออกนะคะ ไม่ใช่ที่ดินตาบอด
อ้าว อย่างนั้นการประเมินราคาตอนแรกที่อิงกับราคาที่ดินหน่วยที่ไม่ติดถนน หรือหน่วยที่ 8 เนี่ย ก็อาจจะไม่ถูกต้องตามสภาพจริงสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ศาลท่านชี้เลยว่า ถึงแม้ส่วนที่อยู่ในเขตสายไฟฟ้าจะอยู่ลึกเกิน 40 เมตร จากทางสาธารณะก็จริง แต่เมื่อพิจารณาทำเลโดยรวมแล้วเนี่ย ที่ดินแปลงนี้ก็ย่อมมีสภาพที่ดีกว่าที่ดินที่ไม่มีทางเข้าออกเลย เพราะฉะนั้นการที่กฟผกำหนดค่าทดแทนโดยใช้ฐานราคาของที่ดินหน่วยที่ 8 คือไร่ละ 150,000 บาท ซึ่งเป็นราคาสำหรับที่ดินไม่มีทางออกเนี่ยศาลท่านมองว่ายังไม่เหมาะสม แล้วก็ไม่ค่อยเป็นธรรมกับผู้ฟ้องคดีเท่าไหร่ค่ะ
ครับ แล้วศาลนั้นมีแนวทางกำหนดราคาที่เหมาะสมยังไงครับ ในกรณีนี้
ค่ะศาลท่านก็เห็นว่าควรจะต้องกำหนดค่าทดแทนในอัตราที่สูงกว่าที่ดินไม่มีทางออก คือหน่วยที่ 8 แต่ก็ยังต้องต่ำกว่าราคาที่ดินที่ติดถนนในระยะ 40 เมตรแรก ซึ่งเป็นหน่วยที่ 7 นะคะศาลท่านก็เลยกำหนดราคาที่เหมาะสมสำหรับคำนวณค่าทดแทนให้ใหม่ โดยให้ใช้อัตราไร่ละ 170,000 บาทค่ะ
อ๋อ ครับ พอใช้ราคาใหม่ที่ไร่ละ 170,000 บาทคำนวณออกมาแล้วเป็นค่าทดแทนเท่าไหร่ครับ
ก็คำนวณจากเนื้อที่เดิมค่ะ 3 ไร่ 23.2 ตารางวา คูณด้วยราคาไร่ละ 170,000 บาท แล้วก็จ่ายในอัตรา 90%ตามหลักเกณฑ์เดิม ก็จะได้ค่าทดแทนใหม่ออกมาเป็นเงิน 467,844 บาทค่ะ
อ๋อ ก็เท่ากับว่ากฟผต้องจ่ายเงินเพิ่มให้ผู้ฟ้องคดีอีกส่วนต่างประมาณ 55,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะ ศาลมีคำพิพากษาให้กฟผจ่ายเงินส่วนต่างเพิ่มอีก 55,044 บาทแก่ผู้ฟ้องคดีค่ะ แต่มีข้อสังเกตนิดนึงคือในส่วนของดอกเบี้ยเนี่ยศาลท่านไม่ได้กำหนดให้จ่ายนะคะ เพราะว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้มีคำขอในส่วนนี้มาตั้งแต่แรกค่ะ
อ๋อ ครับ ชัดเจนครับในประเด็นค่าทดแทน แต่เหมือนว่าผู้ฟ้องคดียังมีคำขอที่สำคัญอีกข้อหนึ่ง คือขอให้กฟผซื้อหรือเวนคืนที่ดินทั้งแปลงไปเลย ซึ่งมีมูลค่าที่ทางผู้ฟ้องคดีเขาประเมินไว้ตั้ง 9.5 ล้านบาท ประเด็นนี้ศาลว่ายังไงครับ
ค่ะ ประเด็นนี้ก็เป็นอีกข้อที่น่าสนใจมากค่ะศาลปกครองสูงสุดท่านได้วินิจฉัยว่าการที่กฟผประกาศเขตเดินสายไฟฟ้าในที่ดินของผู้ฟ้องคดีเนี่ยมันเป็นการใช้อำนาจตามพรบการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย พศ 2511 โดยเฉพาะในมาตรา 28 แล้วก็มาตรา 29 ค่ะ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ในมาตรา 30 เนี่ยเขากำหนดให้กฟผ.จ่ายค่าทดแทนที่เป็นธรรมให้กับเจ้าของหรือผู้ครอบครอง เฉพาะทรัพย์สินที่อยู่ในเขตเดินสายไฟฟ้า ที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำของกฟผ.เท่านั้นนะคะ
อ๋อ หมายความว่า การประกาศเขตสายไฟฟ้าเนี่ย มันไม่เท่ากับการเวนคืนที่ดินใช่ไหมครับ กรรมสิทธิ์ยังอยู่กับเจ้าของเดิม
ถูกต้องค่ะศาลท่านอธิบายชัดเจนเลยว่ากรรมสิทธิ์ในที่ดินยังคงเป็นของผู้ฟ้องคดีนะคะ ไม่ได้โอนไปให้กฟผ.เพียงแต่ว่าเจ้าของที่ดินถูกจำกัดสิทธิในการใช้ประโยชน์ที่ดินบางอย่าง เฉพาะภายในแนวเขตระบบโครงข่ายไฟฟ้าเท่านั้น ส่วนที่ดินที่อยู่นอกแนวเขตเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดสิทธิใดๆเลยค่ะ ศาลท่านยังชี้ให้เห็นความแตกต่างที่สำคัญด้วยนะคะว่า กรณีนี้ไม่ใช่การเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ตามพรบว่าด้วยการเวนคืนและการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์พ.ศ. 2562 ซึ่งกฎหมายเวนคืนฉบับนั้นนะคะจะมีบทบัญญัติเฉพาะที่เปิดโอกาสให้เจ้าของที่ดินส่วนที่เหลือจากการเวนคืนแล้วมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ สามารถร้องขอให้หน่วยงานของรัฐเวนคืนที่ดินส่วนที่เหลือนั้นไปด้วยได้
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเพราะพรบการไฟฟ้าไม่ได้เขียนให้อำนาจกฟผ.ในการเวนคืนหรือซื้อที่ดินส่วนที่อยู่นอกเขตสายไฟฟ้าไว้ กฟผ.ก็เลยไม่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะทำตามคำขอของผู้ฟ้องคดีในข้อนี้ได้ ถูกต้องไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ไม่มีบทบัญญัติไหนในพรบการไฟฟ้ากำหนดให้กฟผ.มีอำนาจหรือหน้าที่ต้องไปซื้อหรือเวนคืนที่ดินส่วนที่อยู่นอกเขตเดินสายไฟฟ้าเลย ดังนั้นศาลจึงพิพากษายกคำขอของผู้ฟ้องคดีในส่วนนี้ไปค่ะ
ครับ การพิจารณาของศาลนี่ให้ความกระจ่างในหลายแง่มุมเลยนะครับ ทั้งเรื่องการประเมินค่าทดแทนตามสภาพจริง และก็ขอบเขตอำนาจของการไฟฟ้าด้วย
ค่ะก็ถ้าจะให้สรุปเป็นประเด็นสำคัญที่เราได้จากแนวคำพิพากษานี้ก็คือ 1. การประกาศเขตเดินสายไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่การเวนคืนนะคะ กรรมสิทธิ์ในที่ดินยังเป็นของเจ้าของเดิมอยู่ 2 ก็คือกฟผ.มีหน้าที่จ่ายค่าทดแทนที่เป็นธรรมเพื่อชดเชยการถูกจำกัดสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์เฉพาะในส่วนที่ดินที่อยู่ในเขตสายไฟฟ้าเท่านั้นค่ะ
ครับ
3. การกำหนดค่าทดแทนเนี่ยต้องพิจารณาจากสภาพทำเลที่ตั้งข้อเท็จจริงของที่ดินแปลงนั้นๆอย่างรอบด้านเลยเช่นการติดทางสาธารณะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะคะและ 4 ก็คือกฟผ.ไม่มีอำนาจและหน้าที่ตามกฎหมายที่ต้องซื้อหรือเวนคืนที่ดินส่วนที่อยู่นอกเขตสายไฟฟ้าตามคำร้องขอของเจ้าของที่ดินค่ะ
ถือเป็นแนวทางที่ชัดเจนมากครับสำหรับทั้งเจ้าของที่ดินเอง แล้วก็หน่วยงานของรัฐด้วยในการดำเนินการเรื่องแนวสายไฟฟ้าพาดผ่านที่ดินนะครับ
ค่ะแล้วก็อาจจะ ชวนให้คิดต่อนิดนึงนะคะว่า ในเมื่อที่ดินนอกเขตสายส่งไฟฟ้าเนี่ยตามกฎหมายแล้วไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ก็จริง แต่ในทางปฏิบัติ หรือในมุมมองของตลาดซื้อขายหรือผู้ซื้อรายอื่นเนี่ยการมีสายไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านอยู่ใกล้ๆ มันอาจจะส่งผลต่อมูลค่าหรือการใช้ประโยชน์ที่ดินส่วนที่เหลือได้เหมือนกันหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นประเด็นที่กฎหมายปัจจุบันอาจจะยังไม่ได้ครอบคลุมถึงโดยตรงเท่าไหร่นักอะค่ะ
ครับผม วันนี้ก็ได้รับความรู้ความกระจ่างไปมากเลยทีเดียวครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามเรื่องเด่นคดีปกครอง กับทนายพฤกษ์คดีปกครองครับ